ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิ้ล นาคร ออกจาก ICU แล้ว เล่านาทีระทึก ขับเจ็ตสกีพุ่งชน หลังจากที่เมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกห้า จูน กษมาภรรยาของเปิ้ล นาคร ได้เผยคลิปนาทีระทึก ในขณะที่สามีเกิดอุบัติเหตุ จากการแข่งเจ็ตสกี จนต้องเข้าพักรักษาตัวในห้อง ICU เนื่องจากบาดเจ็บซี่โครงหักสองซี่ ล่าสุดออกจาก ICU แล้ว โดยเมื่อวานนี้ แปด พฤษภาคม หกห้า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา จูน กษมาภรรยาของนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดี อย่างเปิ้ล นาคร ก็ได้ออกมาเผยคลิปเพิ่มเติมอีกคลิปหนึ่ง หลังจากที่สามีเกิดอุบัติเหตุในขณะแข่งเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันยี่สิบสอง ที่เกาะสมุย หาดเฉวง แต่พลาดขับชนกับทาวเวอร์ของกรรมการ ทำให้ซี่โครงหักสองซี่ ต้องเข้ารักษาตัวที่ ICU และต่อมาจูน กษมา ต้องรอดูอาการว่าซี่โครงหักทะลุปอดหรือไม่ เพราะว่าตอนที่เอ็กซเรย์ไม่เจอ แต่พี่เปิ้ลได้กลิ่นคาวเลือด เลยต้องอยู่ ICU สิบสอง ชั่วโมง ตอนนี้ส่วนอาการยังหายใจได้เบาๆ และยังหอบยังเหนื่อย เพราะมันช้ำและระบม ในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน หนุ่มเปิ้ล นาครอาการดีขึ้น หมอให้ออกจากห้อง ICU มาพักฟื้น ที่ห้องพักผู้ป่วยแล้ว ซึ่งเปิ้ล นาครได้ขออนุญาตคุณหมอ ขอมาเป็นกำลังใจให้กับน้องออกัส ลูกชาย ที่จะทำการแข่งขันเก็บคะแนนในรุ่นจูเนียร์ถึงขอบสนามแข่งขัน ริมชายหาดเฉวง ร่วมกับภรรยาคนสวย จูน กษมา และสำหรับความคืบหน้าอาการของเปิ้ล นาคร ที่เกิดประสบอุบัติเหตุจากการแข่งขันเจ็ตสกี ในรายการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันยี่สิบสอง แข่งขันเก็บคะแนนสนามที่สอง จัดขึ้นที่บริเวณชายหาดเฉวง ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเปิ้ล นาครได้ลงแข่งขันในรุ่นเจ็ตสกีนั่งอาชีพ รุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ซึ่งเป็นรุ่นโปร ระหว่างการทำแข่งขันรอบสุดท้าย ก่อนเข้าเส้นชัย เปิ้ล นาครได้เกิดอุบัติเหตุ เจ็ตสกีพุ่งชน ทาวเวอร์กรรมการ จนได้รับบาดเจ็บซี่โครงหักสองซี่ และนิ้วก้อยขวานั้นได้รับบาดเจ็บ ล่าสุด หนุ่มเปิ้ล นาครได้เปิดเผยว่า วันนี้อาการดีขึ้นแล้ว แต่ยังคงเจ็บที่แผลซี่โครงหักสองซี่อยู่ แต่ไม่ปวดเท่าเมื่อวาน หมอได้ให้ออกจากห้อง ICU แล้ว ตนจึงได้ขออนุญาตคุณหมอออกจากโรงพยาบาล มายังสนามแข่งขัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องออก้า ลูกชายที่จะทำการแข่งขันในวันนี้ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ขอให้น้องออก้าไม่พลัดตกจากเรือก็พอแล้ว นอกจากนี้เปิ้ล นาครยังได้เล่าวินาทีระทึกที่เกิดอุบัติเหตุอีกด้วยว่า ขณะแข่งขันมีฝนตกลงมาและคลื่นใหญ่มาก ในรอบสุดท้ายที่กำลังขี่เข้าเส้นชัย มีคลื่นลูกใหญ่พัดเข้าใส่ จนทำให้เจ็ตสกีพุ่งเข้าชนกับทาวเวอร์กรรมการ จนได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างไรก็ตาม ในส่วนของตัวเองก็ยังรู้โอเคกับการแข่งขันในสนามนี้ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขัน เราแข่งขันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอ และอีกอย่างกับธรรมชาตินี้ เราไม่สามารถคาดเดาได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นระหว่างที่ทำการแข่งขัน เราต้องควบคุมให้ดีที่สุด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ